ไปสัมผัสประสบการณ์ในเชียงรายสายตะวันออก เริ่มจากบ้านไทลื้อ 100 ปี ที่มีของเก่าของสะสม และเรื่องราวของชาวไทลื้อให้ได้รู้ ได้ดู ได้สัมผัส แล้วถ้าอยากจะดูให้รู้ถึงแก่นวัฒนธรรมชาวไทลื้อ ต้องไปวัดท่าข้ามศรีดอนชัย ศูนย์กลางการเรียนรู้วิถีชีวิตชาวไทลื้อ แล้วก็ไปวัดเทพนิมิตรสุดเขตแดนสยาม ที่เห็นโค้งน้ำโขงอันงดงามตระการตา ต่อด้วยหอพระไตรปิฎกโบราณเสาเดี่ยวแห่งเดียวในภาคเหนือที่วัดครึ่งใต้ ปิดท้ายสบายๆ ด้วยชุมชนเมืองเก่า เรื่องเล่า เรื่องราว ชาวเชียงของ